อ่า
ขี้
เดี๋ยวครูจะเตรียมอุปกรณ์มาให้นะ
ขี้
ให้นักเรียนมาประกอบ
ให้เรียนประกอบ
ทำไม่เป็นเลย
โอ้ยจะรอดูจะรอดู
เป็นยังไงครับ
อ่ะนะเปิดมาหน้าข้อที่สี่ใช่ไหมคะเขียนโจทย์หรือยัง
เแล้ว
เขียนแล้ว
ข้าวเยอะนี่
ข้อสี่นี้รูปอะไรนะ
โอ้ หกเหลี่ยม
อ่านให้มันถูกหน่อยหกเหลี่ยมนะเป็นรูปเพศหกเหลี่ยมเฉยๆนะมันเรียกว่าอะไรนี่
ปีซื้อ
ปริซึม
ที่สอง
ปริซึมอะไรคะ
ห้าเหลี่ยมครับ
ปริซึมห้าเหลี่ยมแล้วนี่
หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยมอันนี้กว้างด้านละแปดหมดเลยนะคะแสดงว่าห้าเหลี่ยมต้องเป็นห้าเหลี่ยมด้านเท่าด้วยด้านละแปด
เดี๋ยวเถอะ
อ่ะ หนูว่าสูตรการหาพื้นที่หกเหลี่ยมหาจากอะไร จำรู้ไหมรู้จักไหม อ่ะ สูตรพื้นที่หกเหลี่ยมด้านเท่าสูตรว่าหกคูณรูทสามส่วนสี่คูณด้านกำลังสองเด้ออ่ะ หกคูณรูทสามส่วนสี่คูณอะไรคะ ด้านกำลังสองด้านยาวเท่าไหร่นะนี่ ด้านยาวแปดเราหารูปพื้นที่ผิวนะคะหกคูณรูทสามส่วนสี่ คูณด้านก็คือแปดกำลัง สองแปดแปดเท่าไหร่ หกสิบสี่หกคูณรูทสามส่วนสี่คูณหกสิบสี่ ตัดทอนเอาแม่สี่ตัดกับหกสิบสี่นะ สี่หนึ่งเป็นสี่สี่อะไรได้หกสิบสี่คะ สี่เท่าไหร่ สี่สิบหกเป็นหกสิบสี่นะคะเพราะฉะนั้นเป็นสิบหก หกคูณรูทสามคูณสิบหกจะได้เท่าไหร่ หกคูณรูทสามคูณสิบหกหกคูณสิบหกได้เท่าไหร่คะ ได้เก้าสิบหกรูทสามนะคะข้อนี้ตอบเก้าหกรูทสามไม่ใช่ข้อนี้สิพื้นที่ผิว ส่วนที่เป็นหกเหลี่ยมเนี่ยได้เก้าสิบหกรูทสามผู้ถามว่าหกเหลี่ยมมีกี่รูปในรูปนี้นี่ หกเหลี่ยมมีกี่รูป พอคลี่ออกมาหกเหลี่ยมมีกี่รูปคะ
สอง
สองรูปด้านบนกับด้านล่างใช่ไหม อ่ารูปมันจะออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ มีกี่อันในสี่เหลี่ยมนี่ หกอันครบยัง ครบแล้วครบแล้ว อ่ะอันนี้ว่าคร่าวๆอันนี้เก้าสิบหกรูทสามอันนี้ก็เก้าหกรูทสาม เก้าหกรูทสามบวกเก้าหกรูทสามได้เท่าไหร่ เก้าหกรูทสามบวกเก้าสิบหกรูทสามได้ ร้อยเท่าไหร่คะ ร้อยเก้าสิบเท่าไหร่ ไม่ถึงสองร้อย ร้อยเก้าสิบสองรูท สามนะคะถ้าบวกกันนะ แล้วตัวนี้เท่าไหร่คะสี่เหลี่ยมตรงนี้เท่าไหร่แปดแปดเท่าไหร่ หกสิบสี่มีกี่รูป หกรูปก็เท่าบวกกันกับหกสิบสี่คูณหก ได้เท่าไหร่เอ่ย หกสี่เท่าไหร่ หกสี่ยี่สิบสี่ใส่สี่ทด สองหกหกเท่าไหร่ สามหกบวกสองเป็นเท่าไหร่คะ อ่าข้อที่คุณครูถามว่ารวมกันได้ไหมระหว่างร้อยเก้าสิบสองรูทสามบวกกับสามร้อยแปดสิบสี่ รวมได้ไหม รวมได้ไหมคะ รวมไม่ได้นะคะ อันนี้รวมไม่ได้เพราะมันมีติดรูทสามมาด้วยรวมไม่ได้ตัวหนึ่งถ้ามีรูทอยู่แล้วอีกฝั่งอีกตัวหนึ่งไม่มีรูทเหมือนกันรวมไม่ได้ กนกขวัญผู้ปกครองอยู่บ้านไหม แม่หรือใครอยู่
โอ้โหไปดอก ไปดอกลำปาง
ฮะล้อป่าถ้าให้มาเอาเงินเนี่ยเอามาเอาไหม
ยัง
วันเสาร์หนูมาโรงเรียนไหม
ค่ะภาษาอะไรภาษา
เสาร์เมื่อกี้
ค่ะ
ทำไมครูไม่ได้แจกหนู
เช้าค่ะและเช้าค่ะ
ได้มาไหม วันเสาร์หนูได้มาโรงเรียนไหม
อาทิตย์
เมื่อกี้นี่ค่ะ
ค่ะ
ครูก็ไม่ได้แจกเอกสาร บอกแม่มาเอาเงินวันนี้ได้ไหม โทรบอกตอนนี้ได้ไหม
ไม่ได้โทรศัพท์ค่ะ
ก็โทรศัพท์ครู เดี๋ยวยืมโทรศัพท์ครู
จำเบอร์อะไรค่ะ
เออพรุ่งนี้ยังยังไม่ถึงเวลา เดินก้มหัวด้วยอ่ะต่อไป เสร็จยังคะ
ยังค่ะ
ข้อนี้ตอบนี้นะ
ยังค่ะ
อ่ามาดูคุณครูจะพาหนูดูกล่องไปรษณีย์
ตกไปรษณีย์ ลูก
อ่า เผื่อจะเป็นช่องทางในการประกอบอาชีพของหนูอนาคต
หาหมูหา
อ่าดูนะคะ อันนี้คุณครูถามว่า สิบเอ็ดคูณสิบเจ็ดคูณหก นี้ปริมาตรเท่าไหร่คะนี่หนูมองเห็นไหม
เราไม่เป็นไรนะหาเรื่อง อันนี้จะมี
อ่ารูปนี้ค่ะ ช่วยคุณครูตอบหน่อยว่าปริมาตรเท่าไหร่
หนึ่งร้อย
สิบเอ็ดคูณสิบเจ็ดคูณหกปริมาตรเท่าไหร่นี่ นักเรียนว่าสิบเอ็ดเป็นด้านกว้างหรือด้านยาว
ส่วนตัว
สิบเอ็ดเป็นด้านกว้างใช่ไหมคะ
ครับ
สิบเจ็ดเป็นด้านกว้างหรือด้านยาว
ครับ
ฮะ สิบเจ็ดเป็นด้านยาวสิบเอ็ดเป็นด้านกว้างหกละคะ สูงถ้าครูบอกว่าคุณครูต้องการใส่ของที่มีความสูงแปดใส่ได้ไหม
ไม่
ใส่ได้ไหม ความสูงแปด
นอนลงกันนอนนอน
เอานอนลงใช่ไหมคะแต่ว่าความหนามันก็ต้อง เอออ่ะนอนลงก็ได้ <laughs> อ่ะคุณครูถามว่าถ้าสมมติคุณครูจะใส่ไม้บรรทัดไม้บรรทัดยาวได้สูงสุดเท่าไหร่ ด้านนี้หก
สิบเจ็ด
ด้านนี้สิบเอ็ดด้านนี้สิบเจ็ด
สิบเจ็ดถูกครับ
คุณครูอยากรู้ว่า มันจะยาวสูงสุดได้เท่าไหร่ไม้บรรทัด
หก สิบเจ็ดสิบเจ็ด
สิบเจ็ดไม่ใช่สิบเจ็ดยังไม่ใช่สูงสุดหนูสามารถวางไม้บรรทัดให้ยาวจากมุมอีกทางหนึ่งมุมด้านบนมาหามุมด้านล่างข้างล่างนี้ได้นะคะ
สิบแปด สิบแปดครับสิบแปด
จะใช้ที่ทฤษฎีบทพีทาโกรัสสองรอบ
เดือดเตียง
อ่ะอันนี้ขนาดอะไรคะนักเรียนสยามบล็อกนี่ขนาดอะไรนี่ถ้าสมมติหนูบอกเขานี่ขอซื้อกล่องหน่อยขนาดอะไร
กระดาษโอ
เออขนาดศูนย์ขนาด O ตัว O นักเรียน เพราะว่าเขาก็จะบอกตามเราไม่ได้บอกขนาดอันนั้นเนาะ เราไม่ได้จำตัวเลขใช่ไหมคะเราจะบอกว่ามันเป็นเอาเอากล่องขอกล่องคอกล่องชอใช่ไหมแล้วแต่นี่กล่องชอชิงกล่อง
ขนาดสู
เอ สี่
ก็ต้องเพราะครับเพราะเอา
เออขอเอา อันนี้คือกล่องนะคะ มีใครประกอบอาชีพสร้างกล่องไหมตอนนี้
ใช่ครับ
คุณครูถามว่ามีใครอยากทำกล่องขายไหม ผลิตโรงงานกล่อง
ผมมีเงินครับ
เพราะว่าไปรษณีย์เขาใช้เยอะใช่ไหม คนเราซื้อของเยอะไหม สั่งของเยอะไหมพวกเราเคยสั่งของ Shopee ออนไลน์ไหมคะ
ไม่ เลยค่ะ
เออเขาใส่อะไรมา เขาสั่งอะไรเขาใส่อะไรมาคะ
ใส่กล่อง
ใส่กล่องมา เออใส่กล่องมานะคะ เออใส่กล่องมา
ใส่ถุงมาเลย
อ่าเพราะฉะนั้นนักเรียนเขียนโจทย์ข้อสองใหญ่หรือยัง เขียนโจทย์ข้อสองใหญ่หรือยังคะ
เสือใส่ถุง ครูไม่ได้บอก
อ่ะเขียนโจทย์ข้อสองใหญ่แล้วมาพูดเรื่องกล่องกันค่ะ
วังจังกังจัง
ครั้งหน้าครูจะทำหนูทำกล่องนะคะครั้งหน้า
จอก็จอก็
กับให้ทำลูกเต๋า มีสองงานนะครั้งหน้าจะเป็นกล่องกับลูกเต๋านะคะ กล่องจะทำเป็นลูกบาศก์ก็ได้ทำเป็นปริซึมก็ได้นะคะแต่ลูกเต๋าต้องทำเป็นลูกบาศก์ รู้จักลูกเต๋าใช่ไหม
แยกไปได้ที่หัน
ใช่ลูกเต๋าลูกเต๋าไว้เล่นอะไร
เอาไว้เล่นไฮโล
เอาไว้ทายเลขไฮโล
นี่ก็ซ้อนน้ำหมอก็ซ้อนใหญ่
ข้อสองใหญ่เขียนข้อสองใหญ่ค่ะ
โนมี ไม่ไปกี่
อะไรกัน อ่ะ กว้างห้ายาวยี่สิบสูงเท่าไหร่
ยาวแปด
สูงแปดใช่ไหมคะเขาบอกว่าต้องใช้กระดาษอย่างน้อยเท่าไหร่ถ้าจะต้องการกล่องขนาดเท่านี้ อืม ต้องใช้กระดาษขนาดเท่าไหร่ถึงจะได้กล่องเท่านี้นะคะ ทำยังไง อ่ะ กล่องเราคลี่คลี่กล่องออกได้ไหมคลี่กล่องออกเป็นไหมคะ
ขี้ก่อน
หนูคลี่กล่องออกเป็นใช่ไหม กว้างเท่าไหร่นะ กว้างห้าสูงแปดยาวยี่สิบคลี่ออกมานักเรียน คลี่ออกมามีกี่หน้า
โอ
มีหก้หน้าใช่ไหมคะ
เอามันเป็นขวา
อันนี้กว้างห้า กว้างห้ายาว ยาวอะไรอ่ะ
ยาวยี่สิบ
ยาวยี่สิบ
เอา
ทำไมรูปภาพครูมันไม่ค่อย balance เลยวะ
ยาวยี่สิบคือบอกว่ายาว
ครูตั้งอย่างนี้ก็ได้นักเรียน
ครู
กลัวตัวนี้เป็นเป็นแปด
สอนนั่นอย่าเพิ่งเขียน
ใช่ หาพื้นที่แต่ละตัว ห้าคูณยี่สิบเท่าไหร่คะ ดีเว้ย
ร้อยเออ
ห้าได้เท่าไหร่ห้ายี่สิบได้ ห้าสองเป็นเท่าไหร่ สิบเป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสองเท่าไหร่คะ กว้างแปดยาวยี่สิบ แปดสอง
หกสิบ
ร้อยหกสิบห้าสอง
ร้อย
ร้อยนี่ละคะ ร้อยหกสิบด้านบนแปดห้าเท่าไหร่
ห้าสิบ สี่สิบ
แปดห้าสี่สิบคุณครูถามว่าผลบวกข้อนี้เท่าไหร่คะแต่ละด้านรวมกันสิ
ห้า หนึ่งพัน
ร้อยหกสิบรวมสี่สิบได้เท่าไหร่ ร้อยสี่สิบรวมหกสิบได้สองร้อยมีสองร้อยอยู่กี่ด้าน
สองร้อยร้อย สี่ด้าน
สองร้อยอยู่กี่ด้าน
สองด้าน
สองด้านเป็นสี่ร้อยแล้วแล้วรวมกับด้านละร้อยเป็นเท่าไหร่คะ
หกร้อย
เป็นหกร้อยแสดงว่าข้อนี้ต้องมีกระดาษอย่างน้อยเท่าไหร่
โอ้
หกร้อยตารางอะไร
เมตร
อ่าต้องตอบว่าต้องมีกระดาษอย่างน้อย มีโอ้ อย่างน้อย
มันแต่ใส่ไผน่ะ
หกร้อยโอเค โอเคค่ะ หกร้อยตารางเซนติเมตร มาลงไปเลย
อ๋อสอนไอ้แบบนี้ก็ได้
ใช่
เอาเท่าไหร่
อันนี้สามพันหก
เหรอ
ตัวนี้สามพันหกตัวนี้สองหมื่น
ว่ากาแดงมัน
อ๋อของโรงเรียนก็ใช้ได้ใช่ไหม
อ๋อของโรงเรียนใช้ค่ะใช้ได้ใช้ได้ ใช้กับ Paint
กาแดงก็ปากกาเงิน
โปรแกรม Paint โปรแกรมที่มันมีพื้นฐานอยู่ในเครื่องอยู่แล้ว
กาแดงนี่
นี่อยากได้อะไรอยากได้อะไร
ว่ากาแดงกาแดง
เอาวาดรูปเล่นเอาวาดรูปเล่น
ไปหามา
นี่
ยังอ่ะ
แค่นี้ไม่ได้เต็มวง
อ่ะ
หญิงหญิงหญิงบอกผู้ปกครองหรือยังล่ะ บอกแล้วแม่ว่าไง ฮะ แล้ววันไหนอ่ะ เงินทางร้ายบาทกับบ่มาเอา
โมเมียนจำผู้ใด ยังอ่ะ ยังค่ะ
อ่านมายังอ่ะครับ
หกร้อยตารางเซนติเมตร
แม่
ต้องมีกระดาษอย่างน้อยก็ โจทย์ก็ถามไงต้องมีกระดาษอย่างน้อยเท่านี้เพราะว่าในการต่อกันมันต้องมีตัวต่อด้วย
มาเกี้ยต้องอ่านดูครับดู
นะขออภัยที่เขียนไม่สวย
ในต้นแนว
อ่ะเขียนโจทย์ข้อสามรอเลยนะคะลูกเต๋า เสร็จข้อนี้ก็จะปล่อย
เย้ บึกขาดด้วยครับ ข้าวได้ เที่ยง
ข้อสามก็ทำค่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเอาอุปกรณ์มาให้นักเรียนจับกลุ่มนะคะ
เนี่ย
จับกลุ่มทำทำลูกบาศก์ลูกเต๋าค่ะ
อะไรก่อน
ขอกลุ่มละหกคนได้ไหม
กลุ่มละสามครับ
กลุ่มละคนครับ
กลุ่มละสามกระดาษครูจะไม่พอเดี๋ยวครูหมดตังค์เยอะ
กลุ่มละหกพี่ตากลุ่มละสอง
ฮะ
กลุ่มละสิบ
เท่าไหร่นะ
กลุ่มกลุ่มละสี่สิบครับกลุ่มละสี่สิบกลุ่มเดียว
ไม่เอา
กระดาษ
มีอะไรกี่คนนะ
กลุ่มละสี่คนไปสี่กลุ่มพอดีกลุ่มละห้าเออกลุ่มห้ากลุ่มละสิบคน
กลุ่มละสี่คนละกัน กลุ่มละสี่คนเป็นสิบกลุ่ม จะได้ของสิบชิ้นพอดี ฮะ ห้าแปดสี่สิบบ่ อ่ะสี่ก็ได้ห้าก็ได้แล้วแต่หนู
หกครับ
คือกระดาษนี้ที่ละเอียดคนเดียว
เออใครอยากทำคนเดียวซื้อกระดาษเอง
ไม่รู้ครับไม่อยากเห็นคนเดียว
ไม่รู้ เสร็จแล้วนะตัวนี้ ลูกเต๋าขนาดเท่าไหร่คะเขาบอก
เอา
เอาปอยทำอ๋อขออภัย
สวย
ไปย้อนดูได้ปอย จ้ะ ใน YouTube
ลืม ความว่าอยากได้กูอีกไหมเด็ก
ไม่ได้เก้าอี้ใหม่ ซื้อไม่ยากเลยซื้อ
ไม่เกี่ยวกันอ่ะ
อ่ะต้องการทำลูกบาศก์ลูกเต๋าขนาดห้าคูณห้าคูณห้าลูกบาศก์เซนติเมตร โดยระบายสีเป็นวงกลมนะคะเป็นวงกลมบอกแต้มบนแต่ละหน้าของลูกเต๋า รัศมีวงกลมแต่ละวงยาวเท่าไหร่คะ เท่าไหร่รัศมีวงกลมเท่าไหร่คะ
มีศูนย์
อ่ารัศมี R ในวงกลมนะคะ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร พื้นที่ส่วนที่ไม่ระบายน่ะเท่าไหร่คุณครูถามว่าวงกลมที่อยู่บนลูกเต๋านี่ มีกี่วงอ่ะ
ห้า
มีกี่วง ฮะมีกี่วง
ยี่สิบเอ็ด
พูดเบาพูดเบากว่านี้ไม่ได้บอก
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดเหรอ
ทำแม่เด้อ
อ่ะสูงสุดมีกี่ลูกนะคะ
หก
มันมีมันมีหกใช่ไหมสูงสุดใช่ไหม เอานับดูเด้อ ครูจะคลี่ออกมาไม่คลี่สิ
หก
หกแล้วอะไรต่อคะ
ห้า ยี่สิบเอ็ด
หกแล้วก็
ห้า
ห้าสี่สามสอง
เกี่ยวเนาะ
เกี่ยวเกี่ยวอยู่เกี่ยวอยู่ทาง
ก็อ่าน
อ่ะหนึ่งต้องอยู่นี่นะคะเขาบอกว่าหนูเคยสังเกตไหมว่าด้านตรงข้ามของลูกเต๋าอยู่ตรงข้ามกันอ่ะที่มันอยู่คนละฝั่งกันอ่ะมันจะรวมกันได้เท่าไหร่คะ มันจะรวมกันได้เจ็ด อย่างเช่นหกหกจะตรงข้ามกับอะไร
หนึ่ง
หกตรงข้ามกับหนึ่งสี่ตรงข้ามกับอะไรคะ
สาม
สี่ตรงข้ามกับสาม สองตรงข้ามกับอะไร สองตรงข้ามกับอะไรกับห้า
หกสิบสามเอง
โอ้สิบสาม
หกสิบสามเลยครับว่าก็ตันสามลูกเองเพราะว่าเนี่ยสามลูกเขาก็เลยใส่สามลูก
เออ
หกสิบสามครับ
อ่ะมีกี่ลูกคุณครูถามว่ามีวงกลมกี่วง
เอาเอ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดวง
หกสิบสาม
อ่ะแต่ละวงรัศมีเท่าไหร่นะคะ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมการหาพื้นที่วงกลมสุดว่าอะไรนะคะ
ไปอ่ะ
พาย r กำลังสองอ่ะพายคือยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณ ศูนย์จุดห้า คูณ ศูนย์จุดห้า มีวงกลมกี่วงนะ ยี่สิบเอ็ดวงก็คูณยี่สิบเอ็ดตัดทอนค่ะ
เจ็ดสามยี่สิบเอ็
อันนี้พื้นที่วงกลมนะ
ด เป็น
อ่ะเจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เหลือ ศูนย์จุดห้า คูณ ศูนย์จุดห้า แล้วก็คูณสามคูณกับยี่สิบสองด้วย ห้าห้าเท่าไหร่ นักเรียนถ้ายี่สิบสองคูณ ศูนย์จุดห้า มันจะได้สิบเอ็ดนะคะ ครึ่งหนึ่งน่ะการที่คูณเข้าด้วย ศูนย์จุดห้า คือการหารครึ่งของอีกจำนวนหนึ่งนะคะ ยี่สิบสองคูณ ศูนย์จุดห้า ได้สิบเอ็ดนะคะส่วน ศูนย์จุดห้า คูณสามก็ได้ หนึ่งจุดห้า นักเรียน ข้อนี้ก็เลยตอบ หนึ่งจุดหกห้า ผมไม่ได้ทนเลยนะเนี่ย
หาแน่
เออแสดงว่าวงกลมทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่คะ วงกลมทั้งหมดใช้พื้นที่ไปเท่าไหร่ ใช้พื้นที่ไปเท่าไหร่คะ หนึ่งจุดหกห้า นะคะพื้นที่ หนึ่งจุดหกห้า ตารางเซนติเมตรทีนี้หาว่าลูกบะลูกเต๋าลูกนี้มันมีพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ลูกเต๋าคือห้าคูณห้าใช่ไหมห้าห้าเท่าไหร่คะ ห้าห้ายี่สิบห้ามันมีกี่หน้า
หก เออ
ลูกเต๋ามีพื้นที่
เออ
ยี่สิบห้าคูณห้าหกใช่ไหมมีหกหน้าใช่ไหมคะได้เท่าไหร่ หกห้าสามเท่าไหร่คะ
ถ้าหาหามันก็สิได้
ห้าห้าได้ยี่สิบห้า
ทางโต
หาพื้นที่ พื้นที่ผิว ห้าห้ายี่ห้าพื้นที่ผิวแล้วมันมีหกหน้าก็เลยเป็นแต่ละหน้ามันยี่ห้ายี่ห้า
หาไปแล้วก็หลังสาม
อันนั้นปริมาตร
ที่
กำลังสามได้ปริมาตร หกสองสิบสองบวกกับสามเป็นร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบตารางนะคะเซนติเมตร อ่าคุณครูใส่ทศนิยมผิดหรือเปล่าคะ คุณครูใส่ทศนิยมผิดใช่ไหมนักเรียน มันต้องเป็นเท่าไหร่คะ สิบหกจุดเท่าไหร่ สิบหกจุดห้าเอาไม่มีใครทวงคุณครูเลย
ผมท้วงแล้ว
ทวงแล้วเหรอขออภัยไม่ได้ยิน
หูหนวก
หูหนวกแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ววงกลมนันนนตัดไป สิบหกจุดห้า ใช่ไหมคะ จากทั้งหมดเท่าไหร่ ทั้งหมดเท่าไหร่คะ ร้อยเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
อ่า
ร้อยหกสิบห้า
ต้องตอบว่า พื้นที่ผิว ส่วนที่อะไรคะ ไม่ได้ระบายสี เป็นร้อยห้าสิบลบอะไร สิบหกจุดห้าได้เท่าไหร่ ร้อยห้าสิบลบสิบหกจุดห้า
ใจเย็น
ร้อยยี่สิบสามจุด ห้าใช่ไหม เฮ้ย
เจ๊ยังวะ
เฮ้ยโอ้ยน้ำลดแล้วนักเรียน
อุ้ยหนักลายอยู่นะ
น้ำลดจากวันก่อนๆฮะ
ปืนยังคะครูคะ
น้ำลดได้ค่ะ
พื้นที่ผิวส่วนที่ไม่ได้ระบายสีเป็น น้ำลดเพราะว่าเราเห็นหญ้าตายอีกฝั่งหนึ่ง
ได้ยินว่าน้ำลด
น้ำลด
โอ้ยไอ้กระซีนี่มันเอาอีกแม่ก่อน
หน้าตาย
ย่าตาย
หญ้าตาย เสร็จยัง
ยังค่ะ
นีรชาไม่เห็นทำอะไรเลยตัดแต่เล็บ
ครูบอกว่าวันนี้ครูจะต้อง
สองข้อนี่แหละเสร็จแล้ว เก็บแล้วเนี่ยเก็บแล้วเนี่ย เก็บแล้วเนี่ยเก็บแล้วเนี่ย
ดูเขาด้วยค่ะ
แต่ยังไม่ให้ไปให้ทำงานอื่นก่อนจะไปเพิ่งไปให้ไปตอนหมดเวลาตอนออด
โอ้ แล้ว คือมาเห็นคอหนึ่งรถเนาะ
บ้านเรา ไม่
โรงงาน
มันแหละ
ตายเลยนะ